ฟลุกครับตะเพียนใหญ่ครับ โอ้โห
สวัสดีครับนะ สวัสดีพี่ๆนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ไปวันนี้ออกหมายไกลเลยครับวันนี้มาสำรวจหมายที่ผมไปยิงปลากายหลุดนะปลากายใหญ่ครับ นู่นหมายอยู่ข้างในนู่นเหรอครับ แถวนี้เขาทำนาปังเยอะเนาะออกหมายมาไกลเลยครับวันนี้มาลุยเดี่ยวด้วย พานแบงค์ไม่ว่างครับ วันนี้ก็มาออกหมายคนเดียวครับนะ แถวนี้ทำนาปังเยอะมากออกมาเขตสุรินทร์เลยนะครับเนี่ยอำเภอศรีขอรภูมินะ <laughs> ออกมาไกลเลยครับ เนี่ยหมายชะโดครับอยู่ข้างในนู่นนะ มาดูกันว่าวันนี้จะมานไหม EP ที่แล้วก็ได้ไปตัวหนึ่งครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เนาะตัวใหญ่ไม่ได้ยิง พากันมาสายด้วยแหละ ไป วันนี้ลมแรงด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามรับชมด้วยกันครับ กลิ่นหอมต้นข้าวมากเลยครับ แถวนี้นะ ยาวเลยพูดเป็นร้อยไร่นะแถวนี้เขาทำนาปัง โอ้ทางไม่ค่อยสวยเลย <laughs> ถึงหมายแล้วครับนะ โอเค ถึงหมายแล้วครับ นี่แหละหมายนี่แหละ นะ มาดูกันว่าวันนี้ จะหมานมีตัวไหม วันนี้หยิบมินิมานะครับวันนี้นะ เนี่ย หมายสวยมากครับแต่มันแดดมันไม่ส่อง <laughs> นี่ นางร้านก็ทำไว้หวานปลานะ หมายนี้ชะโดเยอะครับแต่ยังไม่เจอตัวใหญ่นะ ไป เราไปหาพุ่มสวยๆนั่งดีกว่าครับ มาดูกันว่าวันนี้จะมาไหมลมแรงนิดนึงนะ มีลมอยู่ครับ ถึงแล้ว นี่ละ จะมีตัวไหมนะ ใส่บอกครับ ไปโน่นแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับ ใหญ่มากเจอตัวใหญ่แล้ว ลงไปเนี่ย ตัวใหญ่แล้วสองตัว ไปเร็ว เร็วมากครับ มาอะไรนะ ตัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้ โดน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  โดน ปลาอะไรปลาอะไร โดน ปลาตะเพียนครับโอ้ตะเพียนครับ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยว ต้องซ้ำก่อนครับ ไม่ได้ไม่ได้ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยว ตะเพียนใหญ่ ตัวใหญ่มาก ไซโล เดี๋ยว เดี๋ยวหลุดครับซ้ำก่อน โอ้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ นึกว่าฝูงกระสูบครับนะฮะ นึกว่าฝูงกระสูบ ไหน ไหนตัว นี่จะหลุด มองไม่ชัด มองไม่ชัดนะครับ มาเป็นฝูงเลย เดี๋ยว ตัวยาก มองไม่เห็นตัว นี่จะหลุดแล้ว เอายากครับ ซ้ำยากมาก ซ้ำยาก โอ้ อยู่คนเดียวด้วย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เหลือนิดเดียว โอ้โห เรียบร้อย นะ ตัวแล้ว โอ้โหตัวใหญ่มากครับ ว่าอยู่ทำไมมัน เห็นมันหลายรอบแล้วผมนึกว่า เป็นฝูงกระสูบนะ เดี๋ยวโอ้โหดูครับ ตัวใหญ่มาก นะโอ้โห ตะเพียนใหญ่ ไม้ชะโด ใส่สองครับนะ ใส่สองบวกนะ โอ้ ยังใหญ่อะ ถ้าไม่ซ้ำเนี่ย เกือบเลยนะ ถ้าไม่ซ้ำไม่ได้นะ โอ้ โคตรใหญ่อะ โคตรใหญ่เลยครับดู โอ้โห โอ้โหเกือบหลุดเลยครับนะ นี่ครับ โอ้โหดูเกล็ดอะ เกล็ดเท่าเหรียญ10เลยอะ ดู มาเป็นฝูงเลยผมนึกว่าปลากระสูบ เนี่ยจะหลุดแล้วอะ ดีที่เงี้ยงมันเกาะไว้ให้ โอ้ถ้าไม่ซ้ำไม่ได้ตัวครับ โอ้ นะเกล็ดมัน สั่นเลยครับ ซุ่มรอชะโดครับนึกว่า ปลากายกันในพุ่มเนี่ยก็เยอะมากเลย ไปดูขนาด ฟลุกครับตะเพียนใหญ่ครับ โอ้โห ใหญ่มาก ใส่สองบวกแน่นอนครับ โอ้โห อย่างใหญ่เลย ไปมันหมานครับ ยอด ไปเฝ้ากันต่อครับ นะฮะ ผมเห็นมัน หลายครั้งแล้วตรงนี้ ผมนึกว่ามันเป็นพวกปลากายอะไรกัดนะไม่ใช่ฝูงตะเพียนครับกับกระสูบ เต็มเลย อูตะเพียนโคตรใหญ่ๆเลยครับเนี่ย แถวๆนี้แต่ว่ามันร่มแล้ว มันมาตรงนี้เป็นฝูงเลย มาดูว่าจะได้ยิงอีกไหมครับ เจอกับเขาไล่ลูกปลาไปแล้ว จะดูครับ จะดูบอก อีกตัวหนึ่งสองครับมาสองเลย สูบใหญ่ สูบใหญ่ โอ้ยไปแล้ว ตั้งจะดูยังกระสูบแล้ว เดี๋ยวย้ายมาดูพุ่มนี้ครับ ยังใหญ่เลยนะ พอมีตัวไหม ปลาช่อน ใช่หรือเปล่า โดนไหม ปลาช่อนครับโอ้ตัวใหญ่ ไม่โดนเหรอ โอ้ไม่โดนครับ โอ้ย ติดอีก สูบใหญ่ครับ โอ้สูบใหญ่
โดนไหม โดน สูบใหญ่ครับ โดน มา หลุดยัง กระสูบใหญ่ครับนะ สองตัวเลยอะ โดนสองตัวครับ อู้ โดนสอง นะ โอ้นัดเดียวได้สองตัว จะหลุดแล้ว เดี๋ยว คุมเลยครับ เดี๋ยว ต้องมัดไว้ก่อนนะ ลงเอาเลยครับเดี๋ยว มันจะหลุดนะ โอ้ย ช็อตยิงก็น่าจะยากอยู่นะ เห็นแค่เงาๆครับนั่นน่ะ หลุดยังนะ โอ้เหลือตัวเดียวครับนั่นนะ โอ้ เสียดายครับ เหลือตัวเดียวครับโอ้ สุดใหญ่เหลือตัวเดียว นู่น อยู่นู่นอีกอ๋อ เสีย โอ้มา โอ้หลุดครับ หลุดไปตัวหนึ่งอ่ะ เสียดายมากเลย อีกตัวหนึ่งมันโดนแบบ มันจะหลุดอยู่แล้วครับ นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่เสียดายครับหลุด ชะโดก็เยอะเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเหนื่อยแล้ว ไม่รู้จะได้ช็อตยิงหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยว เสียดายมากไปมันมาครับ โอ้ แบบทรมานมากเลยครับ มาแล้วสองตัวที่ว่าอีกตัวหนึ่งมันหลุดนะ เหมือนมันโดนไม่เต็มด้วยครับ ชะโดก็มา 3-4 ตัวไม่ได้ยิงครับ มาเดี๋ยวลองมาเฝ้าดูอีกว่ามันจะเข้าไหม โอ้ย ชะโดใหญ่ครับ โอ้โห เนี่ยมันติดเถาวัลย์ครับ โอ้ โดนโดนโดน โดน อย่าไปไกล อย่าไปไกล มามามา มามา ไม่ให้ไปไกลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ให้ไปไกลครับ ดึงไว้เลย ดึงไว้เลยครับนะ มามามา นู่นครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเนี่ยเนี่ย ใสสวยอยู่ ไม่ใหญ่มากครับไซส์2นะ ไซส์2ได้อยู่ไซส์1ไม่ถึง2 แบตหมดพอดีครับนะแบตหมดเกลี้ยงเลยดีนะจะได้ช็อตยิงนะ นี่ครับ ยิงเสร็จมาอีก 2-3 ตัวนะวนเต็มครับ นี่ครับ เดี๋ยวมัดไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอดูผมเห็นตัวอื่นๆมัน ขึ้นจิบเต็มเลยนะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะ ตัวใหญ่ ตัวหนึ่งไปแล้ว ชะโดครับมาแล้ว ไปโน่นแล้วไปครับนะบายแล้ว มา2 รอบครับแต่ไม่ได้ยิงนะ น่าจะมีแต่รุ่นเดียวกันนะส่วนใหญ่ ไม่รอดแล้ว ตาขาวครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ไซส์นี้ส่วนใหญ่เยอะครับ วันนี้ได้3 แต้ม 3 ชนิดคุ้มแล้วครับนะ เอาขึ้นได้ไหมนี่ โอ้ หนักอยู่นะ เดี๋ยวหาไม้ก่อนครับ มาไปครับนะเอ้ยได้ตัวแล้ว ใส่เกือบ2อยู่นะครับไม่เกือบก็2ตัวนี้ มีแต่ไซส์นี้ครับเยอะ ไซส์ใหญ่ๆยังไม่เห็นนะ ก็โอเคอยู่ครับ โอ้หนักมาก ไซส์2ได้ครับ โอ้ ล่าสุดมาอีก2 ครั้งไม่ได้ยิงครับนะ ตอนนี้ก็บายแล้วได้3 แต้มถือว่าคุ้มแล้วครับนะ อ้วนๆเลย ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกครับ ไปครับนะวันนี้พอแล้ว วันนี้ก็บายมากแล้ววันนี้ออกหมายมาไกลด้วยเนาะ ออกหมายต่างถิ่นเลยครับหมายนี้เป็นหมายแบบเขตอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะ ผมนู่นอยู่ศรีเกต <laughs> ผมอยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันครับผมก็เลยขี่เลาะมา วันนี้ลุยเดียวด้วยครับโอ้โห วันนี้ผมก็นู่นครับหมายอยู่นู่นนะ นู่นครับแต่พอดีเขาสูบน้ำเนาะรถไถเขาสูบน้ำขึ้นมาเสียงดังผมก็เลยออกมาข้างนอกมันมืดด้วย ก็เลยมาปิดคลิปอยู่ข้างนอกแล้วครับ วันนี้ถือว่าโอเคครับมันมาแล้ววันนี้ยิงไป4 นัดนะ พลาด1ครับ ยิงไปช่อนไม่โดน แต่โอ้โหไม่คิดว่าจะเจอปลาตะเพียนใหญ่ครับฝูงตะเพียนใหญ่เนาะหมายนี้มีฝูงตะเพียนใหญ่ ผมเจอมีแต่ตัวใหญ่ๆกว่านี้นะมันอยู่ใต้พุ่มนะทั้งปลากายทั้งปลาขาวเนาะ โอ้ วันนี้เจอปลาดีมากครับวันนี้ลมไม่ค่อยแรง โอ้ คุ้มแล้วครับวันนี้หยิบมินิมาด้วยวันนี้ลุยเดี่ยวเนาะพรานแบงค์ติดธุระติดงานครับผมก็เลยลองมาสำรวจอีกครั้งเนาะเนื่องจาก EP ที่แล้วทำปลากายใหญ่หลุดทีนี้ มีน้าเขาตกปลาเขาบอกว่าปลามันอยู่เต็มพุ่มผมก็เลยลองไปเฝ้าดู โอ้โหทั้งฝูงปลากายทั้งฝูงปลา ผมนึกว่ามันเป็นฝูงปลาสวายนะที่ไหนได้ครับฝูงตะเพียนครับมาสู่ผลงานของเราวันนี้ครับ นี่ครับนะ ดูครับปลาตะเพียนใหญ่มากดูฝ่ามือผมนะ เนี่ยเล็กไปเลยครับดู นี่ชะโดไซส์2ครับ2 โลครับถึงอยู่แน่นอนตัวนี้ แล้วก็สูบใหญ่ครับ ไซส์ฝ่ามือนะดู ยิงกระสูบใหญ่นัดหนึ่งครับแต่สูบ2ครับแต่ว่ามันหลุดนะ อีกตัวหนึ่งน่าจะโดนตรงใต้ท้องนะผมเห็นนะลงไปไม่ทันครับ หลุดเลยเสียดายใหญ่ด้วยนะกระสูบจุดนะครับนี่ครับ โอ้โหมันนี่มีแต่ไซส์บิ๊กๆครับโคตรฟลุกเลยนะ โอ้โห ไม่มีเพื่อนซ้ำมาทุลักทุเลมากนะวันนี้นะเพราะว่า พุ่มมันหนาด้วยนะไม่รู้ว่ามันจะกล้องมันจะจับชัดหรือเปล่าว่ามันมืดด้วยแต่ปลาเยอะมากครับไม้นี้เขาก็สูบลงนาปรังเรื่อยๆเนาะกลิ่นหอมต้นข้าวด้วยโอ้โห วันนี้บ่ายมากแล้วครับเพราะวันนี้มาเกือบเที่ยงเนาะ วันนี้ก็คงต้องกลับก่อนเลยแล้วครับเพราะว่า กว่าจะถึงบ้านด้วยมันไกลครับระยะไกลมาคนเดียวด้วย ไม่อยากกลับมืดครับมันอันตรายเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าว่าผมจะมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะพามาซ้ำอีกครับเจอฝูงตะเพียนใหญ่ยังไงต้องได้อีกไปเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ